กำหนดให้สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบอย่างนี้ใช่ไหมคะนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหา นะคะ อะไรคะนักเรียนจำนวนอะไรบวกกัน เก่งมากค่ะ25 25ก็คือจำนวนไข่อะไร ไข่เป็ดอ้าว25นะ เขาบอกให้อันนำไปทำไมนะโจทย์การบวกก็ต้องเครื่องหมายอะไรบวก บวกด้วยอะไรคะ เก่งมาก32ก็คือจำนวนไข่อะไร ไข่ไก่นะคะนักเรียนอันนี้นำมาสร้างเป็น โจทย์การบวกจากภาพนะคะนักเรียน ไปอ่านพร้อมกันที่โจทย์การบวกว่าอย่างไร พร้อมกันเลยค่ะ25
25 บวกด้วย
เท่ากับ ค่ะเท่ากับเท่าไรนะคะค่ะ อันนี้จากภาพที่เขากำหนดมาให้ใช่ไหมคะนักเรียน นะตัวเลขให้มาแล้ว จากนั้นก็นำไปสร้างเป็น โจทย์ปัญหาเป็นไงคะ ตรงกับที่นักเรียนคิดไหมคะ ไหนใครตรงบ้างอ้าวเก่งมากเลย นะคะนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวกตรงกับที่นักเรียนคิดเลยใช่ไหมคะมือลงค่ะนักเรียน อ้าว ว่าอย่างไรคะนักเรียนว่าอย่างไร นะคะตรงกับที่นักเรียนคิดพร้อมกันเลยค่ะมีอะไรนะ
มีไข่เป็ด25 ฟอง มีไข่ไก่32 ฟอง มีไข่รวมทั้งหมดกี่ฟอง
ค่ะก็เมื่อกี้จากภาพให้ภาพมานะคะไข่เป็ด25ฟอง ไข่ไก่32ฟองจากนั้นก็นำมาสร้างเป็นโจทย์การบวกใช่ไหมคะแล้วก็จากโจทย์การบวกก็นำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหาอ้าว25จำนวนแรกเลยใช่ไหมคะ25นี่ก็คือไข่อะไรคะมีไข่ เป็ด25ฟองต่อไปบวกด้วย32จากผ้า32นี่ก็คือจำนวนอะไรคะไข่ไก่32ฟองทีนี้โจทย์เขาเป็นบวกเพราะฉะนั้นเมื่อเราสร้างเป็นโจทย์ปัญหาประกอบด้วยหนึ่งสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือมีไข่เป็ด25ฟองแล้วก็มีไข่ไก่32ฟองเท่านั้นยังไม่พอโจทย์ปัญหาก็ต้องประกอบด้วยส่วนที่2ก็คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบหรือถามนั่นเองทีนี้บวกก็คือนำไปทำไมคะบวกนำไปรวมกันนักเรียนก็แต่งต่อไปเลยว่ามีไข่รวมทั้งหมดกี่ฟองลักษณะอย่างนี้ได้ไหมคะอ้าวเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียนบอกว่าตรงกับที่นักเรียนคิดเลยใช่ไหมคะลูกนะคะ ต่อไปค่ะโจทย์การลบค่ะนักเรียน อย่าลืมว่าโจทย์การลบต้องเอาจำนวนมากเป็นตัวอะไร ตัวตั้งบางครั้งเนี่ย ตัวมากอาจจะไปอยู่ข้างหลัง ใช่ไหมคะอาจจะไม่ได้อยู่จำนวนแรกเลยใช่ไหมลูกอะไรลบด้วยอะไรดี
32 ลบด้วย 25
เก่งมากค่ะนักเรียน32เห็นไหมคะ เพราะว่า32นี่มากกว่าจำนวนมากกว่า25ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะบางครั้งอาจจะไปอยู่ อาจจะไม่ใช่เป็นจำนวนแรกแหละนักเรียนก็ต้องพิจารณาดูว่าต้องนำจำนวนมากเป็นตัวตั้งนะ ต่อไปเขาให้สร้างเป็นโจทย์การลบก็ตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะลบลบด้วยอะไรล่ะ ค่ะ32นี่ก็คือจำนวนไข่ไก่ใช่ไหมคะจำนวนไข่ไก่ ลบด้วย25ก็คือจำนวนไข่เป็ดนะนี่ก็คือโจทย์การลบนะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับเท่าไร นะคะจากนั้นค่ะโจทย์การลบนำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหา การลบโจทย์ปัญหาก็1ประกอบด้วยอะไรสิ่งที่โจทย์กำหนดให้2สิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็ต้องให้สัมพันธ์อันที่3ก็คือสัมพันธ์กับโจทย์การลบด้วยลบก็คือหาค่าความต่างกันต้องให้สัมพันธ์กันตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะลูกเอาแต่งว่ายังไงดี อ้าว เอาให้เวลาคิด1นาทีเอาไม่ถึง1นาทีดีครึ่งนาทีดีไหม ใช่ไหมคะเอาไหนใครคิดได้แล้ว เอามาดูเฉลยกันดีไหมคะลูก ได้หรือยังคะกลุ่มที่1ได้หรือยังคิดได้แล้วใช่ไหมคะกลุ่มที่2มาดูเฉลยกันตรงกับที่นักเรียนคิดหรือเปล่านะ ค่ะ ว่าไงคะตรงกับที่คิดไหมคะ เอาพร้อมกัน
32 ฟอง มีไข่เป็ด 25 ฟอง มีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟอง
ค่ะมีไข่ไก่32ฟองก็คือมาจาก32นั่นเองใช่ไหมคะจากภาพ แล้วก็ ลบด้วย25ก็คือมีไข่เป็ด25ฟองนะคะตรงนี้ตั้งแต่ไข่ไก่32ฟองแล้วก็มีไข่เป็ด25ฟองอันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต่อไปนะคะต้องเรียนก็ต้องไปดูว่าเขาเป็นเครื่องหมายอะไรล่ะลบใช่ไหมหาค่าความต่างกัน เราก็แต่งต่อนะคะแต่งต่อสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบให้สัมพันธ์กับเครื่องหมายด้วยเครื่องหมายลบก็คือหาค่าความต่างกันก็แต่งต่อว่ามีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟองหรืออีกอย่างหนึ่งได้ไหมหรือเอาใครทราบ ถ้าไม่เอาตรงนี้เอาว่ามีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟองหรือ นักเรียนคิดได้ใช่ไหมคะหรือ มีไข่ เป็ด น้อยกว่าไข่ไก่กี่ฟองได้ไหม ได้ใช่ไหมคะนักเรียนต่างกันอยู่เท่าไหร่อาจจะเป็นมากกว่าน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะคะลูก พอจะได้ไหมคะถ้าคุณครูให้สร้างพอจะได้ไหม ได้นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นรวมก็คือ นำไปบวกกันบวกก็คือรวมกัน ถ้า ลบก็คือหาค่าความต่างกันนั่นเองนะคะ หนูคะ มาดูแบบฝึกนะคะลูก ค่ะจากภาพให้สร้างโจทย์และโจทย์ปัญหาการบวกการลบ นะคะเดี๋ยวจะมีภาพกำหนดมาให้นะคะลูก จากนั้นก็ให้สร้างโจทย์ จากภาพ นะคะเมื่อสร้างโจทย์จากภาพแล้วก็สร้าง นำมาสร้างเป็นโจทย์ปัญหานะคะการบวกแล้วก็การลบนะคะนักเรียน อ้าวอันนี้อะไรนักเรียนคะ สิ่งที่ให้ความรู้แก่นักเรียนนะก็คืออะไร ค่ะ หนังสือค่ะพี่มีหนังสือกี่เล่มคะ160เล่มนั่นเอง นะคะนักเรียน บันทึกลงไปในสมุดนิดนึงค่ะลูก นะคะหยิบสมุดขึ้นมาเขียนเลยค่ะ ค่ะ พี่มีหนังสือ160เล่มนะคะ จ้า เรียบร้อยไหมคะบันทึกเลย นะคะ แล้วก็ใครต่อคะใครมีหนังสืออีกน้องมีหนังสือ กี่เล่มคะ120เล่ม นะคะ นะคะ เห็นไหมคะลูก ค่ะ พี่มีหนังสือ160เล่ม น้องมีหนังสือ 120 เล่มนักเรียนช่วยเขียนลงไปนิดนึงหนึ่งบรรทัดนี้นะคะ จากนั้นก็นำมาสร้างเป็นโจทย์การบวก อ้าวคิดว่าสร้างได้ไหม ได้นะคะลองมาสร้างเป็นโจทย์การบวกซิจาก ภาพนะคะ ที่เขากำหนดให้มาแล้วเขียนมาให้แล้วใช่ไหมคะลูก เขียนไปเลยนะคะลูก ที่มีหนังสือเท่าไหร่ ค่ะ เป็นไงคะเรียบร้อยหรือยังคะโจทย์การบวกได้แล้วใช่ไหมคะอ้าวมาดูเลยค่ะสิริพลอะไรบวกกันคะลูก จากภาพที่เขาให้มา อะไรคะ160ตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะลูก บวกอ้าวโจทย์การบวกก็ต้องตามด้วยเครื่องหมายบวก อะไรคะลูกบวกด้วยอะไรคะอ้าว120เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม